ต่อไปเป็นคู่ใหม่ คานากับชิวหาเปิดหนังสือไปที่หน้า276เป็นอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา สันนิษฐานคานากำลังเกิดเป็นการหนึ่งปุคคละอนุโลมะใน สังสยะท่อนแรกแต่ชิวหาจักไม่เกิดเป็นการสามปุคคละปัจจนิกะใน ท่อนที่สองชิวหาก็จะเกิดเป็นการสามปุคคละอนุโลมะใน เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน คานากำลังเกิด ก็จะมีองค์ธรรมอยู่สองชุดก็คือภูมิที่คานาเกิดได้ กับขาเกิดนะมีองค์ธรรมแค่นี้เองนะ นั่นก็คือกามขาเกิด กามเป็นภูมิที่คานาเกิดได้แล้วก็ขาเกิดด้วยตรงกันเลยนะได้กามขาเกิดมา แล้วเราก็เขียนอนาคตภูมิ นะที่กาม ตายแล้วไปเกิดได้ก็จะมีอยู่สี่ภูมิมีกามมีรูปมีอสันมีอรูปเรียกว่ากามไปสี่ กามไปสี่ จากนั้นเราก็จะมาดูองค์ธรรมผ่านสังสยะแต่ละท่อนนะท่อนแรก แต่ชิวหาจักไม่เกิด เป็นการสามปุคคละปัจจนิกชิวหาจักไม่เกิดก็จะมีองค์ธรรมอยู่สองชุดนะก็คือปัจฉิ กับเกิดไม่ได้ ปัจฉิก็นี่มาดูนี่กามขาเกิดมีปัจฉิไหมมี ก็นี่ชิกาอุเลยนะ ปัจฉิที่กำลังเกิดในกาม แล้วก็อีกชุดหนึ่งชิวหาจักไม่เกิดนอกจากปัจฉิแล้ว ยังมีองค์ธรรมหรือบุคคลที่ไปเกิดในภูมิที่ชิวหาเกิดไม่ได้เราก็มาดูที่นี่ จากกามไปไหนจึงจะไม่มีชิวหาไปรูปไปอสันไปอรูปนะ จากกามถ้าตายแล้วไปรูปอสันอรูปสามภูมินี้ก็จะไม่มีชิวหาเกิด แต่ว่าจากกามไปอสันเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะวิสัชนา ปรินิพพานที่อสันหรือจบชีวิตที่อสันได้เขาจะเตลิดไปต่อไปกามเมื่อไปกามก็จะมีชิวหาเกิดในภพที่สามต่อจากอสันดังนั้นเราจะไม่เอา กามไปอสันนะองค์ธรรมเราจะเอาแค่กามไปรูปกามไปอรูปนี่ กามไปรูปกามขาเกิดไปรูปก็คือเยรุ แล้วก็กามขาเกิดไปอรูปก็คือเยอะนะ ได้มาอีกสองชุด สองชุดแต่กลุ่มเดียวกันนะก็คือกามขาเกิดไปรูปไปอรูป ต่อไป สังสยะท่อนที่สอง ชิวหาก็จักเกิดชิวหาจักเกิดก็ต้องเป็นคนที่ไปเกิดในภูมิที่ชิวหาเกิดได้ ก็มาดูนี่จากกามขาเกิดไปไหนจึงจะมีชิวหาเกิดได้ก็ต้องไปกามซ้ำกามขาเกิดไปกามซ้ำนี่ กามขาเกิดไปกามซ้ำ นะ ต่อไปไปดูรายละเอียดทางด้านองค์ธรรมชิกาอุปัจฉิกำลังเกิดในกามก็ติหนึ่งผลต่ำสอง นะ ที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของกามาวจรติเหตุกะปฏิสนธิจิต4เจตสิก33กามชกลาภ37อีกชุดหนึ่งเป็นชุดใหญ่เยรุกับเยอะนะ เยรุกามขาเกิดไปรูป ติหนึ่งผลต่ำสองที่เป็นผลต่ำเพราะกามขาเกิด ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่า อุปาทกนะสมังคีของกามาวจรติเหตุกะปฏิสนธิจิต4เจตสิก33กามชกลาภ37ต่อไปเป็นเย อะ กามขาเกิดไปอรูปนะกามขาเกิดไปอรูปจะแบ่งเป็นสองชุดแบบนี้นะชุดแรกเนี่ย ติหนึ่ง ที่จะได้มรรคต่ำนะก่อนแล้วก็ชุดที่สองผลต่ำสองนะ กามขาเกิดไปอรูปมีองค์ธรรมเป็นสองชุดแบบนี้นะ ติหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7นะอันนี้ไม่มีรูปนะลบออกลบออก <laughs> มีแต่กามนะกามขาเกิด กามขาเกิด เอาใหม่นะติหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7นะ และจะได้มรรคเบื้องต่ำที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่าอุปาทกนะธรรมังคีเขามาเรียกตรงนี้ทีเดียวเลยนะเอาเรียกทีหลัง แล้วก็ทีนี้ผลต่ำสองบ้าง ผลต่ำสองซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7รูปภูมิ9นี่ไม่มีนะเพราะว่า มันมีแต่กามขาเกิดลบรูปภูมิ9เว้นจตุตถภูมิด้วยข้างบนนี่ด้วยนะ ผลเสกบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ7และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคี ของกามาวจรติเหตุกะปฏิสนธิจิต4เจตสิก33กามชกลาภ37 ส่วนหมวดหลังกามขาเกิดไปกามซ้ำปุสี่ผลต่ำสองอันมีคานะเกิดได้นะนี่ อันมีคานะเกิดได้นะ ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีกที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กัมมชกลาภ37ต่อไปไปดูวิสัชนานะ หมวดแรกได้ชิกาโอก็ขยายเป็นปัจฉิมภวิกานังกามาวจรังอุปปชันตานัง แล้วก็อีกชุดหนึ่งได้เยรุกับเยอะนะ มาในหมวดเดียวกันอย่างนี้ก็รวมเยรุกับเยอะเป็นอย่างนี้เป็นเยจะรุอะอย่างนี้นะ เยจะรูปาวจรังอรูปาวจรังอุปปชิตวาปรินิพพายิสันติเตสังไปเลยนะ ส่วนหมวดหลังกามขาเกิดไปกามซ้ำนะ เราไม่วิสัชนาว่า กามาวจรังอุปปชันตานังนะ เนื่องจากว่าหมวดแรกมีชิกาอุ ปัจฉิที่กำลังเกิดในกามไปด้วยเราก็จะมีอิตเรสังมาในหมวดหลังนี้ นะเพื่อให้รู้ว่าหมวดแรกมีชิกาอุไปปัจฉิในกามไป แล้วก็เราจะใช้คำว่าสคานกานังซึ่งเป็นที่ให้รู้ว่า คานาเกิดได้นะไม่มีคานาบกพร่อง ดังนั้นเราจึงใช้แบบนี้นะ จากนั้นก็จะอ่านไปพร้อมๆกันนะ ยัสสะคานายตนังอุปัชฌติตัสสะชิวหายตนังอุปัชชิสติติ คานายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดชิวหายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาปัจฉิมภวิกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังเยจะรูปาวจรังอรูปาวจรังอุปปัชชิตวาปรินิพพายิสันติเตสัง คานายตนังอุปัชชติโนจเตสังชิวหายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังสคานกานังอุปปัชชันตานังเตสัง คานายตนันจะอุปัชชติชิวหายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมาภวิกาบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในกามภูมิ และบุคคลเหล่าใดจะเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน บุคคลเหล่านั้นคานายตนะกำลังเกิดแต่จากกายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้นอันมีฆานะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด ฆานายตนะก็กำลังเกิดชิวหายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกะบุคคลเบื้องต่ำสองที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ด ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของกามาวจรติเหตุกาปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก33กัมมจักลาภ37ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานที่เรียกว่า อุปาทกนตมังคีของกามาวจรติเหตุกาปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก33กัมมจักลาภ37ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ด ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคีของกามาวจรติเหตุกาปฏิสนธิจิตสี่ เจตสิก33กัมมจักลาภ37และปุถุชนสี่ผลเสกะบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีฆานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ และจะเกิดในกามภูมิอีกที่เรียกว่าอุปาทกนตมังคี ของกามาวจรปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กัมมจักลาภ37องค์ธรรมของสันทยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ